งงงงโบตั๋น ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
โอ้ชุดไม่พร้อมอ่ะ ชุดไม่พร้อมเลย
<laughs>
อยู่ฮิมม่อนค่ะอุตรดิตถ์ค่ะร้านกาแฟร้านข้าว เด็กงอแงหิวนมง่วง เสื้อเซ็กซี่ เว้าหลังแล้ว โชว์แผ่นหลัง หลับแล้ว มันก็เรียกว่า ช้อนเงินช้อนทอง ช้อนทอง คาบช้อนทองมาเกิด
อันไหนลูกคาบช้อนทอง
คาบช้อนทองมาเกิด
คาบช้อนทอง
น่ะ
คาบช้อนทองเลยทีเดียว
คาบช้อนทองมาเกิด
ไหนเอาช้อนทองตักกุ้งให้ดูซิว่าเป็นยังไงซิ
กุ้ง
อือหือ
กินไม่ได้ของทะเลกลัวแสลงแผลยังไม่แห้งลิ้น
ของ อ๋อ อ๋อเหรอคะเมื่อวานกินอะไรคะ
กินกุ้ง อยากกินกุ้งเผา มาลูกมานอนนี่มา
ไหนไหนเมื่อกี้ถ่ายอะไรขอดูก่อนดิ
ฮะ
เมื่อกี้ถ่ายอะไรลูกมา
ถ่ายยาย่า
ไหนดูระยะหน่อย
ยาย่าอยากอยู่เลยมา
ลูกงงเออเมื่อกี้แม่ถ่ายอะไรมานะ
ยาย่า
ยาย่าก็มา
<laughs> ดูนี่แม่ถ่ายนะคะ
<laughs> อันนี้แม่ถ่าย
แล้วก็เดี๋ยวดูพ่อถ่าย
<laughs> อุ้ย
<laughs> ดูพ่อถ่าย นี่พ่อถ่าย
<laughs> ต่างกันเยอะ <laughs> โอ้ย
เนี่ย อะไรอ่ะ
<laughs> ลูกเฮ้ยอะไรเงี้ย
พูดเยอะเลยต้องกินน้ำ พูดเยอะไปหน่อย
ไหนยิ้มหวานหน่อยลูก <laughs> ยิ้มหวานยิ้มหวานยัง ไหนทำยังไงให้ยิ้มหวาน
ไม่หวานเนี่ย
ได้ยังไง
ไม่หวานไม่หวาน
<laughs> โอ้ยแก้ม <laughs> ทำยังไงให้ยิ้มหวานเงี้ยเงี้ยเงี้ย โอ้โบตั๋น <laughs> เอ๊ะเหมือนจะยิ้มเหมือนจะยิ้ม
นี่ ต้องกระพือแก้ม
เออ
ต้องกระพือแก้มมันจะยิ้ม
อือหือผิวอือหือ
<laughs>
อือหือผิวผิว
กระพือแก้ม
อารมณ์ดีนะยิ้มยิ้มยิ้ม
เห็นไหมต้องกระพือแก้ม
ยิ้ม อ๋อเนี่ยวิธีการนะ
เทคนิคในการยิ้มหวานกระพือแก้มค่ะ
โอ้โห หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
เว้ยนะ
ไหนลองชิมโกโก้ให้ดูหน่อยรสชาติเป็นยังไง
กินเยอะมากนะเดี๋ยวลูกตีกลางคืนเลย
<laughs> ลูกอื้อเลยเหรอ
ลูกตอบแทนละ เงินเต็ม10ให้8
ให้แปดเราคิดในใจเหมือนกันเลย โอเคนะครับ